มาเลาะใกล้ๆนี่นะ กัดข้างหน้าเราเลย กัดอีกแล้วทุกคน กัดอีกแล้ว โดนนี่เปลี่ยนมาเป็นไมโครจิ๊กครับทุกคน <laughs> บรรยากาศอย่างนี้เอ้า โดนเลย โดนเลยครับ จังหวะนี้ ต้องเปิดเบรกหวานๆนิดนึงทุกคน ทรงเหมือนจะเกี่ยวนะครับดูทรงแล้วไม่น่าจะเข้าปาก แล้วปล่อยเลย
ปล่อย
ปล่อยในน้ำอ่ะ
<laughs>
ครับผมสวัสดีนะทุกท่านนะครับเจอผมอีกแล้วนะ Jack Review Fishing คลิปนี้ครับจะมา พักเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมาหาปลากระพงนะครับที่ กาดรางแดนนะครับบ่อแชมป์นะฮะวันนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์มาเอาชุดเล็กมาครับแต่วันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเกมนะครับผมจะไม่ตกเองนะครับผมจะมีผู้ช่วยของผม นะครับ ขอดูนะผู้ช่วยนะครับ <laughs> จะมีโปรนะครับโปร tester จากญี่ปุ่น สวัสดีภาษาญี่ปุ่นนะครับ
こんにちは。
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันวันนี้โปรผมจะตกปลาได้สักกี่ตัวมาติดตามรับชมกันครับ มาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโซนหลังจาก หน้าร้านนะครับก็เดินมาได้เลยนะครับมาเข้า บ่อตรงนี้ นะฮะ บ่อแล้วจะเป็นบ่อปลานิลนะครับ เราตกได้บ่อ2กับบ่อ3นะฮะ นู่นพี่นู่นได้ปลากดคังอีกหนึ่งตัวครับ บ่อ1กับบ่อ2วันนี้ตกได้ปลากระพงเราจะต้องปล่อยครับทุกคนเพราะว่า เมื่อวานขึ้นเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เราก็ได้คือต้องปล่อยเลย นะฮะ ทีเด็ดเราจะอยู่ตรงนี้ผมชอบมาตรงกังหันมากเลย นะครับไม่ลองดู ลองเล่นใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะฮะ บรรยากาศเช้าๆวันนี้คนก็ ถือว่าเยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13คนรวมผมก็14คนนะครับ วันนี้ เช้านี้ วันหยุดยาวก็จะมีน้องๆมาตกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมเป็นชุดเล็กมานะฮะ ตัวแรกจะเป็น เจียยางก่อนละกันครับ ตัวนี้ เป็นกัดยับนะครับ แล้วก็หัว จิก 2.5 กรัมนะครับ งานเล็กๆนะฮะเกี่ยวกับธน ของดีคอยเบอร์0สายหน้าวันนี้20 ปอนด์นะครับแล้วก็ สายด้านใน 0.8 นะฮะ คันก็ แจ็คสันบัสตาร์ดแม็กซิลอกเป็นอเดบารันนะลองมาดู เคาะๆหยอดๆอยู่ตรงนี้ทุกคน ฮัลโหล เอาปั่นครับเอาปั่น ครับผม โอเค โอ้โหเธอกัดแต่ทุกคน มารอใกล้ๆนี่นะ กัดข้างหน้าเราเลย กัดอีกแล้วทุกคน กัดอีกแล้ว
กัดอีกแล้วทุกคน กัดอีกแล้ว
นี่ มันโดนด้านหน้านี่เลยนะฮะ ต้องค่อยๆเดิน
ต้องค่อยๆเดิน
ต้องค่อยๆเดิน แรกมันกัดอยู่แล้วนะทุกคน ค่อยเล่นไปครับ มันเป็นหัว จิกจากฟอสซิลนะฮะ เข้าปากนี้น่าจะหลุดยากทุกคนปากนี้น่าจะหลุดยากทุกคน นี่ครับทุกคนมาแล้วตัวนี้กินข้าวเต็มกราฟเลยฮะ เต็มเต็มนะฮะ ตัวที่หนึ่งกับปลากระพง นี่ เราต้องปล่อยเพราะว่าเขาได้เยอะแล้วอุ้ย ไปครับ ไม่ตาย เดี๋ยวมันก็กลับหัว ไปแล้ว
โทรหาไม่มีใครป้อมมา
เชื่อเขา จ้างให้เลี้ยงหมาเดือนละ7-8 พัน ภูมิใจ ตัว
ตัวเดียวด้วยนะ
ตัวเดียวอ่ะ พันอะไร
บางแก้ว
มันไม่เอาใครนะ
ไม่เอา
ไม่เอาใครเจ้าของไม่ใช่ว่ามันจะเอาคนนะคนในบ้านเนี่ยมันเลือก
เคยหมาตัวนี้ต้องนะทำท่าจะกัด แล้วบิดหางตูดใส่เลย
มีไม่กว่าขากระเด้าด้วย
จับเบียร์กรอกปากซะให้เข็ด
เท่านั้นแหละหมา เมาเบียร์นี่วิ่งฉิบหายเลยนะ
กระจกแทบแตกอะนะ
มันดี ลานกว้างขนาดไหนแม่งวิ่งรอบลานเลย
ไอหมาเขาไม่ชอบผมกลัว ถูกเบียร์เลยหัวคอกมัดแม่งเลย น้ำปีนี้น้ำเยอะแน่เลยนะ
น้ำท่วมมันมาเนี่ย
บ้านผมฝนตก2 วันท่วมเลย ปกติต้องตกเป็นอาทิตย์แต่กว่าจะท่วมถึงบ้าน รอบที่แล้วตกวัน 2 วันนั้นเข้าบ้าน
กินนั้น
วันนั้นเข้าบ้าน
กินด้านหน้าเลยนะครับทุกคน ใกล้ๆเลย แม่ตี กระดี่ตั้งนาน กินไมโครจิกนะครับ
เดี๋ยวเนอะไม่แดก
แค่ไหนก็ไม่กินพี่
เดี๋ยวคุณก็ไม่นับอีกแล้วพอ
หายเลยทุกคน
แล้ว
ไม่เอาเลยผมไม่กินจะตายให้
<coughs>
ทีมแกเนี่ยเหนียว
อื
<laughs> จัดไปเดียวเหนียว
มิดแล้ว
ขวางปักเอยป๊อปเอยแม่งตามตามตาม
มึงไปเจอนะปักพอแบบก็สวย
ไมโครจิ๊ก
แรงนะ ของติ๊กต็อกเนี่ยมันรู้ละลาย
ไม่ละลายก็ต้องซีแมนนี่แม่งโดนยางด้วยกันละลายอ่ะดิ
โอ้โห
เออแต่
นี่เหยื่อผมเยอะมากเลยการลงการแลนผมไปหมดเลย
ซีแมนนี่ต้องเอาพลาสติกกั้นไว้อะซีแมนนี่ชั่วร้ายมาก
แม่งรวมร่าง
รวมมันแต่มันอยู่กับแอร์เกียร์ได้นะ อยู่แอร์เกียร์ได้ เออ ยางน่าจะยางเดียวกัน
มันพารวมร่างหมดเลยนะ
ผมยังละลายที่แบบ
โอ้ ตัวที่สองกว่าจะมาทุกคน แบตทั้งหมด
แล้วกล่องเหยื่อตักเนี่ยไม่ได้เลย
นี่
อยู่ดี
ใส่ปลาใหม่นะตรงนี้ สวยๆเลย
ชอบใหญ่เลย
ให้ดูครับ ลงคอไปเลย นี่นะ
ยางแบบยาง เอาปากไว้มัน บอก เดี๋ยวหางแค่หางแตกกันเฉยๆหางแม่งเรารวมกัน
ไม่ว่าจะเป็นเอวีดีอะไรเงี้ยใส่มีเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
เอปิงกระต่าย
ไม่เอาแล้วเหรอ
เคาะดูครับผม
เอาละ เปลี่ยนเถอะตามไม่ได้หรอก
เราก็ศรัทธาอยู่นะ ผมมันคุ้มเลย นะอยู่ที่ศรัทธาใช่ไหมนะ
ใช่มันอยู่ที่ศรัทธาแต่ผมไม่ศรัทธาเลย
ซึ่งเองไม่ศรัทธาเอง
<laughs> บางคนจะไปเป็นเหยื่อปลาช่อนน้อยอ่ะดิ
ชอบ
โอ้ชอบเลยพุ่งใส่พุ่งใส่ไว้
แทบไม่ต้องสูบเลยอ่ะ
เนี่ยผมคันเล็กๆอย่างเงี้ยนะหยอดเอาคอส่งนี่นะ มันหา
มันดีดง่ายดีคันเมตรกว่า
มันหานี่ไม่ได้มันหาตัวใหญ่ไม่ได้แล้วมันก็เลยต้อง เอาเล่นแล้ว
ตอนเราเล่นตัวเล็กก็หมดมอง
แต่ผมไม่เอากินนะผมปล่อยมัน ตกกับตกปลาเพื่อตกปลา ตกปลา
เราไม่ต้องทำประมง
ใช่ไม่ตกปลา ตกปลาเพื่อตก
ไป ดีกบได้ แข็งห่วงยางเอ้าไม่บอกผม ทางไม่บอกพี่
ลองใกล้เหลี่ยมนี้ดู จุดปล่อยปลาครับทุกคน
นี่ไงตามศรัทธา
ชอบมา วนอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ยลองดู
เอาจริงว่ะ สีดำ อันนี้มันไม่เอา จะโดน
ขอเรื่อยๆครับ เลาะ ริมตลิ่งมาทุกคน บรรยากาศอย่างนี้นี่เอ้า โดนเลย โอ้โหกินหลอก โอ้โห หลอก โอ้โห มันเลาะครับทุกคน
จะให้ปลดล็อกให้ว่างั้น ผมจะได้รู้ว่ามันเป็น
เลาะอยู่นะ
ผี ผีด่ากันเลยผีด่ากัน อ๋อพี่เก่งพี่ก็ลองดูสิ
ใส่ล้อครับ
นับไปไหนตัวนี้ อย่าบอกว่าตัวนี้นับลองผมเมื่อกี้ไม่นับนะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่มันเหยื่อนี่ไง
โอ้โหปากเยินเลยครับน่าจะโดนมาเยอะแล้ว
เล่นไง
ตัวนี้
นับอยากนับนับไป
แต่เข้ามุมปากน่าจะหลุดยาก
นับเลยนับเลย
นี่ฮะ ใจสวยอยู่ เต็มปากเลยทุกคน ปล่อยแบบ โดนทุกคนโอ้โหเอ้าโอ้โห <laughs> ครับ แม่ว่ามันดึงแปลกๆนะ <laughs> ลอกกันเองแล้ว นะครับ บ่อเลยครับ โดนเลยครับ จังหวะนี้ เปลี่ยนมันก็ดีครับทุกคน รู้ด้วยโอ้โหหลุด <laughs> น่าจะ เข้าไม่เต็มนะ ปล่อยยกช้าๆเลยนะครับ เหมือนปลาอยู่กลางบ่อนะครับเมื่อกี้เราตีไปตรงที่ นักตกปลาคนนั้นได้2ตัวติดนะ ก็กินเลยปลาน่าจะอยู่กลางนะ ฝูงน่าจะขยับเข้ามากลาง ยกแล้วปึ๊กเลยนะ <laughs>
จะได้นับซะแล้ว
ตัดกันอีกแล้วทุกคน
เล่ไม่แปล ไม่ได้เรียนหนังสือมาไทย
ครับ ผมลองเปลี่ยนมาเคาะไมโครจิกท้ายบ่อดูครับทุกคนลองดู ปล่อยถึงพื้นนะครับแล้วก็ค่อยเคาะมาเรื่อยๆ โดนนี่เปลี่ยนมาเป็นไมโครจิกครับทุกคน โอ้โหหมายแรกเลยครับพอเปลี่ยนเหยื่อรู้เรื่อง แต่เบ็ดเล็ก <laughs> ต้องเปิดเบรกหวานๆนิดนึงทุกคน ทรงเหมือนจะเกี่ยวนะครับดูทรงแล้วไม่น่าจะเข้าปาก เพราะมันสู้แบบแปลกๆน่าจะเกี่ยวข้างนะ เหมือนใช้ปลั๊กแล้วมันกัดทุกคนแต่ว่า กัดไม่ค่อยแม่นนะ มันไม่ขึ้นน้ำเลยทุกคนน่าจะเกี่ยวข้างมานะครับ โอ้ยปลากดทุกคน <laughs> ไม่ใช่กระพงนะ โดนแล้ว <laughs> โดนจนได้นะครับ นี่ เธอเราได้ปลากดมาถ่ายรูปแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ ปลากดปลากดแล้ว ปลากด เธอจะถ่ายไป โอเคโอเค โอ้โห เรียบร้อยนี่ทุกคน กิน ไมโครจิกของน้าชายนะฮะชาย30ใส่สวยอยู่ ทำจนได้นะครับ กดมาแล้ว นี่ เข้ามุมป่าครับทุกคน อ่ะเธอปล่อยเลย
ปล่อยปล่อย
ปล่อยในน้ำอ่ะ <laughs> เอาปล่อยเดี๋ยวก่อนตรงนี้ไม่ปล่อยนี่มาปล่อยในนี้มาปล่อยในนี้ เธอมาปล่อยในนี้ นี่เขาให้ใส่กระชังไม่ลืม
น้องเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บ
น้องไม่สติกเลย
น้องโดนยาชาแล้ว
ยังไง น้องอย่าดิ้นนะ พี่กลัว แล้วมันจะโดนมือเธอไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเลยเข้าเลย
อ้าเหรอ
เอออ่ะออกอ่ะออก อ่ะอ่ะเอ้ยนั่นแหละ เดี๋ยวมันเข้ามันเอง เอาออกมา
ไม่ออกอะ ติดอะไร
เอาออกปล่อยเลย เอ้ย
ติดตรงนี้โอเค
โอเค ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่
มันคือปลากด ไหนวะ เฮ้ย
ไปแล้ว
จะเรียกเธอมาเยอะเธอไม่กล้าแน่
เอาเดี๋ยวขอคิดตังค์ ไม่ได้เดี๋ยวขอคิด
ร้อนปะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่ร้อนหรอกนิดเดียว
อีกไหมไปแล้วนะ
ไอ้ ปล่อยทั้งพื้นเลยนะครับ ก็ค่อยๆเคาะ เลี่ยหน้าดินมาเรื่อยๆทุกคน เหยื่อมันผิวขึ้นผิวลง เหมือนลูกปลาจริงๆนะ โดน หมายแรกเลยทุกคน ผิวขึ้นผิวลงนะครับ ยกเพลินๆครับตัวนี้กินไมโครจิ๊กอีกแล้วครับวันนี้ มาหนักๆอีกแล้วทุกคน ปลากดหรือเปล่าครับ จริง ปลากดหรือเปล่า เป็นกระพงมันน่าจะขึ้นโดดแล้ว น่าจะปลากดนะ โอ้กระพงแล้วก็ปลากด มาแล้ว โอ้ยเกี่ยวนิดเดียวทุกคน เกี่ยวไม่เยอะครับ ปลากระพงครับ มุมปาก หนึ่งตัวทุกคนไซส์กัน สวย ทุกคนก็เงียบแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องกลับนะทุกคนนี้ก็ได้มันไปนะสำหรับตกปลากระพงวันนี้นะ กับแนวบ่อตกเล่นแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะปลาก็เงียบไปแล้ว นะครับก็ลากันไปกับบรรยากาศบ่อ ที่นี่นะครับ สนุกมากวันนี้ได้ทั้งกระพงแล้วก็ปลากด หลอกวิ่งมาตกปลานะครับวันนี้ ก็กัดสนุกดีนะครับได้ไป7ตัวนะครับปลากระพงแล้วก็มีปลากด1ตัว นะสนุกมากแต่คนเยอะวันนี้คนเยอะจริงนะครับดูบรรยากาศ รอบร้านเนาะ คนเยอะมาก ขอไว้ลาไปก่อนกับบ่อพี่แชมป์กัดหลังนะครับร้านหลุมแก้วทุกคนกัดดีนะกัดดีมาก ก็ลาไปบรรยากาศวันนี้ คนเยอะมากครับทุกคน สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบหน้าให้ตกจริงแล้วนะ <laughs>